สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้นะคะกฤษดามาเหมือนเคยนะคะ ตอนประมาณ 10 โมงครึ่งอย่างนี้นะคะ เราจะมาเจอกันทุกๆวันนะคะ ของกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เราจะมีการไลฟ์สดกันทุกวันอย่างนี้วันละ 3 รอบนะคะ บางวันก็จะมีพิเศษในตอน1 ทุ่มด้วยนะคะ ให้ติดตามกันได้เลย แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้มะเหมี่ยวด้วยนะคะ วันนี้มะเหมี่ยวจะมาไลฟ์สดกระบะหัวเดี่ยวนะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกเส้นทางกันก่อนเพราะห่างหายกันไปนานแล้วนะคะสำหรับถ้ามาโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะคะ ถ้ามาจากบรมตรงขึ้นมาเรื่อยๆ ซ้ายมือจะเป็นเดอะมอลล์บางแค ข้ามสะพานหน้าเดอะมอลล์บางแคที่จะมุ่งหน้าไปทางพระราม2พอลงสะพานหน้าเดอะมอลล์ให้เบี่ยงออกคู่ขนานเห็นเกือกมาแลกกับรถได้เลยเนาะจะเห็นโชว์รูมเรานะคะรถประมาณ700กว่าคันนะคะ อยู่ในศูนย์ยางคอปพิท เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วถ้ามาจากพระราม2นะคะ ตรงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เส้นกาญจนาภิเษกซ้ายมือจะเป็นแยกเอกชัยบางบอนก็ตรงขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วคุณลูกค้าจะเห็นศาลเจ้าพ่อเสือเนาะองค์พระสีทองใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เลยมานิดนึงจะเห็นโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ติดริมถนนเลยอยู่ในศูนย์ยางคอปพิทนะคะ ใหญ่มากนะคะ รู้เลยใช่ไหมว่าใหญ่เพราะว่าได้ยินเสียงจากเสียงลากเนาะ <laughs> นะคะก็ถ้ามาไม่ถูกก็โทรหามะเหมี่ยวได้เลยเบอร์ 083-888-8181 ค่ะ โทรมาได้เลยตามเบอร์ที่โชว์อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ก่อนที่จะไปเรื่องรถเดี๋ยวเราจะมาแจ้งกันนิดนึงโปรโมชั่นดีๆของกฤษฎากู๊ดคาร์นะ วันนี้มะเหมี่ยวจะมีโปรพิเศษมาให้นะคะ ลูกค้าซื้อรถวันนี้ซื้อรถตอนนี้ขับฟรี ย้ำขับฟรีนะคะ 3 เดือน แล้วมีโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมาย ซื้อรถตอนนี้ลุ้นทอง 1 บาทนะคะ แล้วถ้าคุณลูกค้าจองรถวันนี้ลุ้นรับจับอั่งเปาอีกด้วยนะคะ เห็นไหมโปรโมชั่นดีๆของกฤษฎากู๊ดคาร์เยอะมากนะคะ ให้คุณลูกค้ากันไปเมื่อเช้ากฤษฎากู๊ดคาร์ก็มีประชุมนะคะ ประชุมเพิ่มเพื่อที่จะหาพวกเรทดอกเบี้ยพิเศษ อย่างตอนนี้เราก็มีเรทดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 ให้คุณลูกค้าเหมือนกันนะคะ เมื่อเช้าประชุมกันแบบตึงเครียดที่เราจะหาโปรดีๆให้คุณลูกค้า แล้วตอนนี้แจ้งเลยว่าที่คุณลูกค้าเนี่ยได้ขับฟรี 3 เดือนนะคะ แจ้งเลยมีไม่กี่คันนะคะ เพราะว่าขับฟรีไปเลย 3 เดือนคุณยังไม่ต้องจ่ายค่างวดจะไปจ่ายอีกทีเดือน 6 นู่นแน่นะคะ ตอนนี้คุ้มมากๆเลย เพราะฉะนั้นรีบโอนจองกันได้เลย แล้วถ้ากฤษฎากู๊ดคาร์คุณลูกค้าดูรถอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับฟอร์ดหัวเดี่ยวสนใจโอน ถ้าอยู่ไกลโอนเข้ากฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ต้องวิ่งมาดูรถ เดี๋ยวรถคันนี้จะไปจอดหน้าบ้านคุณลูกค้านะคะ ไม่มีเก็บค่าส่วนต่างที่วิ่งไปแน่นอนนะคะอ่ะ นั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูสำหรับ กระบะคันนี้กันได้เลยนะคะ Ford Ranger นั่นเองนะคะ เครื่อง 2.2 ดีเซลประหยัดน้ำมันมากมากจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ปี 2020 รถยังไม่ถึงปีเลยนะคะ คันนี้ถ้าออกห้างป้ายแดงแจ้งเลยนะ เกือบ 600,000 เนี่ย แต่ตอนนี้อยู่ในกฤษฎากู๊ดคาร์การันตีทั้งรอบคันไม่มีชนไม่คว่ำแน่นอนนะคะ อยู่แค่ 379,000 บาทเท่านั้นเอง เห็นไหมคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ เราคิดจากฟรีดาวน์ไม่ใช้เงินออกรถผ่อน 7,000 ดูสิคะ มีที่ไหนบ้างนอกจากกฤษฎากู๊ดคาร์แล้วก็ได้ขับฟรี 3 เดือนขับฟรีๆไปเลยไม่ต้องจ่ายค่างวด งวดออกรถไปงวดแรกก็ไม่ต้องจ่าย งวดที่ 2 ก็ไม่ต้องจ่าย งวดที่ 3 ก็ไม่ต้องจ่ายเห็นไหมคะ มีที่นี่เท่านั้นนะสำหรับตัวนี้คนที่ใช้ Ford Ranger ส่วนมากหนึ่งจะเป็นฝรั่งนะคะ เพราะว่ารถเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นพวกตัวเครื่องพวก body เนี่ยทำออกมาจะค่อนข้างแข็งมากนะคะ เหมือนกระบะทั่ว ๆ ไปอย่างเงี้ยบอกได้เลยว่า Ford แข็งแข็งกว่าและรับบรรทุกน้ำหนักได้ดีกว่ากระบะตัวอื่น เดี๋ยวเราจะพาไปดูโฉมหน้าของเขากันนะคะ อันนี้จะเป็นโฉมหน้าใหม่เลยนะคะสำหรับ Ford ตัวนี้สวยงามมากจริงๆ เวลามองไปก็จะเห็นคำว่า Ford เลย แล้วก็ป้าย Ranger อยู่ด้านบนนะคะ เวลามองของเขาก็คือมันจะแข็งมากนะคะสำหรับพวกตัวเครื่อง พวก body ของเขาโครงสร้างของเขา พวกเหล็กพวกนี้จะแข็งมากนะคะ Ford Ranger 2.2 379,000 บาทเท่านั้น สวยไปมากกว่านั้นนะคะ คือไมล์นะคะ เลขไมล์ของเขานี่บอกได้เลยว่าไมล์แค่ 30,000 โลเท่านั้น คุณลูกค้าคะ ซื้อ ถูกมากจริงๆ บอกเลยว่าลูกค้าตอนนี้กำลังหากระบะหัวเดี่ยวหนึ่งคันเนี่ยค่ะ แนะนำคันนี้นะคะ เอาไปใส่หลังคาก็ได้ เอาไปใส่เป็นคอกอะไรก็ได้นะคะ ได้คุ้มแล้วจริงๆ แค่ 379,000 บาทเท่านั้น ผ่อนต่อเดือนแค่ 7,000 บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99 นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านข้างนิดนึงสำหรับยางตัวนี้ คุณซื้อรถฟอร์ดตัวนี้ไปไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะ เอาไปก็ขับได้เลยนะคะ เห็นไหมคะความสวยงามของเขา แล้วยางเนี่ยจะเป็นยางใหม่อยู่เลย แม็กขอบ 16 นะคะ ยางจะเป็นยางใหม่อยู่เลย โอ้โห ดอกนะคะ ดูจากกล้องได้เลยนะคะ ดอกให้เห็นเลย เอียงรถขนาดนี้เพื่อที่จะให้เห็นยางว่ายางสวยจริงๆ แล้วเป็นปี 2020 จริงๆ รถยังไม่ถึง 1 ปีเลย คุณได้ราคาอยู่ที่ 379,000 บาท คุ้ม ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ คุ้มประหยัดไปเกือบ 300,000 ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าคะรถสภาพดีๆ สวยๆ อย่างนี้นานทีจะมีเข้ามานะคะ คุณลูกค้าเห็นก็จับจองกันได้เลยนะคะ ติดต่อที่มะเหมี่ยว 888 181 นะคะเดี๋ยวให้ตากล้องแพนนิดนึงเดี๋ยวมะเหมี่ยวแชร์นิดนึงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาดูมะเหมี่ยวนะคะ โอ้โหคันนี้งดงามมากเลยนะคะเครื่อง 2.2 ประหยัดแล้วประหยัดอีกไม่รู้จะประหยัดไปไหนนะคะ เดี๋ยวขอแชร์นิดนึง นะคะสำหรับลูกค้าตอนนี้เช้าๆเนอะ สำหรับลูกค้า 19 คนดูนะคะตอนนี้อากาศยังเช้าอยู่นะคะ อาจจะ 21 แล้วค่ะอาจจะเข้ามาดูกันน้อยแต่ว่าลูกค้าสามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวแชร์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ตัวรถด้านข้างจะเป็นกระจกมองข้างสีดำนะคะส่วนมากพวก รถจะเป็นกระบะหัวเดี่ยวจะเป็นพวกนี้แต่คุณสามารถที่จะไปซื้ออะไหล่ได้นะคะแล้วก็ทำเป็นกระจกเขามีพวกอะไหล่นะคะเข้าไปในกลุ่มก็ได้ค่ะ Facebook กลุ่มพวก Ford Ranger พวกนี้ค่ะอะไหล่แต่งเยอะเห็นไหมคะความใหม่สดของเขานะคะสำหรับตัวนี้ ดูจากยางใหม่มากจริงๆนะคะตัวนี้จะเป็น6เกียร์เรียบร้อยด้วย แรงกำลังของเขาค่อนข้างที่จะดีนะคะยางไม่มี แตกหรือว่า บุบหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะสวยงามมากนะคะมือจับจะเป็นสีดำนะคะสีตัวรถจะ เป็นสีออกสีเทาๆนะคะเทาเข้มนะคะ liner ของเขาก็จะยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะเห็นไหมคะโอ้โหยางนี่แทบจะไม่ได้ลงพื้นเลยนะ นะคะอันนี้ สวยงามงดงามมากจริงๆสำหรับคันนี้นะคะย้ำอีกทีนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Ford Ranger Ford Ranger เครื่อง 2.2 นะคะ ปี 2020 เท่านั้นนะคะย้ำหลายๆรอบให้คุณลูกค้าได้ทราบกันนะคะราคาอยู่ที่ 379,000 บาทผ่อนต่อเดือนแค่ 7,000 เราคิดจากฟรีดาวน์นะคะดูตรงนี้โลโก้ของเขา liner นะคะยังอยู่เลยเพราะว่าอันนี้จะเป็น รถค่อนข้างที่จะใหม่นะคะ แจ้งเลยว่าคันนี้นะคะจะเป็นหน้าเดิมหลังเดิมหมดเดี๋ยวจะให้ดูกัน liner เห็นไหมคะว่าคันนี้ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรใดๆทั้งสิ้นลูกค้าถามว่าเอ๊ะทำไมคันนี้มันถึงได้มา ใหม่จังรถมีปัญหาอะไรไหมหรือว่ามีจมน้ำน้ำท่วมอะไรหรือเปล่าแจ้งเลยนะคะบริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราเปิดมายาวนานมากเราการันตีคันนี้ให้คุณลูกค้าเจอชนยกให้ฟรีไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงที่นี่เขาสามารถที่จะเอารถเข้ามาได้เพราะรถในโชว์รูมเราเนี่ยค่ะมีทั้ง Porsche Benz BM โอ้โหมีเยอะมากนะคะเขาสามารถที่จะเอารถสวยๆมาให้ได้นะคะและรับรองค่ะคันนี้ไม่จมน้ำไม่ชนไม่คว่ำแน่นอนนี่นะคะเห็นไหมดูจากรอยอาร์ตทุกอย่างพวกนี้ยังมีอยู่เลยเดิมๆจากศูนย์นะรถไม่เคยแกะสีเดิมแทบทั้งคันเลยนะคะ ไฟนี่ก็เป็นไฟเดิมนะคะ ถามว่าไฟเดิมยังไงคือรถด้านหลังไม่เคยชน ไม่เคยถอดเคลมประกันอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ liner ดูเลยนะคะ liner ก็ยังใหม่มาก ไม่มีเคยบรรทุกหนักหรือว่าอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แล้ว แจ้งเลยว่าคุณลูกค้าซื้อตอนนี้นะคะ บอกอีกรอบหนึ่งสำหรับคุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะ คุณนะคะ เริ่มต้นถ้าซื้อตอนนี้ค่ะฟรี 3 เดือนเริ่มต้นดอกเบี้ยอยู่ 1.99 เท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันไหมตากล้อง เพราะวันนี้คุยกับใครไม่ได้นอกจากคุยกับตากล้องนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในให้ตากล้องแพนไปเรื่อยๆนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ค่อยๆดูนะคะ ตากล้องจ๋าให้ดูตรงนี้นิดนึง เห็นไหมคะ อันนี้ของเขานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแน่น เพราะว่าถ้าเป็นคันอื่นจะไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนิดนึง โอ้โห ด้านใน ใหม่มาก เดี๋ยวเราจะหากุญแจ กุญแจอยู่นี่ ค่อยๆซูมไป ออปชั่นนั่งเข้ามาเนี่ยจะคล้ายๆเหมือนแบบ เราไม่ได้ขับอันนี้ โอเค บังแดดนิดนึง <laughs> เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านแผงประตูเห็นไหมคะ กระจกของเขาหรือว่าตัวล็อกของเขาก็จะไม่เหมือนคันอื่นเนี่ย ตัวล็อกเปิดปิดสามารถที่จะล็อกตรงนี้กับแผงประตูมันค่อนข้างหรูหรานิดนึง โอ้โห แอร์เย็นน่าดูเลย ออปชั่นหรือว่าปุ่มเนี่ยพอเข้ามานั่งนะคะ ไม่คิดเลยว่าจะนั่งอยู่ในกระบะหัวเดี่ยวนะคะ ไม่คิดเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เวลาจับพวงมาลัยคิดว่านั่งอยู่ในพวกแบบว่า Ford Everest ไม่เวอร์นะ จริงๆ เพราะเวลาอยากวันนั้นนะคะ มีไลฟ์สด Ford ตัวพวก Ford Ranger 4 ประตูเข้ามาเวลานั่งไปก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะนั่งอยู่ใน Ford Everest หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ นี่ ดูเลยค่ะไฮไลท์ของเขาทำไมถึงบอกว่ากระบะ Ford ไม่เหมือนตัวอื่น พวกฟังก์ชัน ออปชันพวกนี้ค่ะ ปุ่มเขาค่อนข้างที่จะเยอะ ความสะดวกสบายค่อนข้างที่จะเยอะถึงบอกไงคะว่า เป็นรถ Ford ที่พวกฝรั่งเนี่ยเขาจะฮิตกันเขาจะชอบ เพราะด้วยเครื่องตัวถังที่มันค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ แล้วสามารถที่เป็นกระบะที่จะรับ น้ำหนักได้ดีกว่ารุ่นอื่นๆ ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ออปชันของเขาสามารถที่จะกดจากตรงนี้ได้เลยบลูทูธเปิดปิดตรงนี้ได้เลย เพิ่มเสียงฟังก์ชัน พูดด้วยเสียงสั่งการด้วยเสียงมี เห็นไหมคะ เพราะว่ามันไม่มีในกระบะรุ่นอื่นๆ แน่นอนจะมีเฉพาะ Ford Ranger อย่างเดียว เพราะว่า Ford เนี่ยค่ะ มันจะเป็นออปชันที่ค่อนข้างที่จะเยอะมาก คนค่อนข้างที่จะนิยมมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ อย่างสมมุติเราขับรถไป คุณสามารถสั่งการด้วยเสียงพูดออกมาได้เลย เขาก็จะ เนี่ยเห็นไหมคะ สั่งการด้วยเสียงตรงนี้ทุกอย่าง เปิดปิดบลูทูธตรงนี้ได้หมด ออปชันเขาเยอะมาก เพราะว่าโดยปกติอย่างที่เราไลฟ์สดกัน ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออะไรก็ตาม จะไม่มีออปชันเยอะขนาดนี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาดูคอนโซลหน้ากันนิดนึง สวยงามงดงามมากจริงๆ เห็นไหมคะ ถ้าไปออกห้างป้ายแดงเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 600,000 ใช่ไหมคะ 600,000 เกือบเกือบเหยียบ 600,000 ตอนนี้อยู่แค่ 379,000 บาท และเรา warranty ทั้งตัวเครื่องด้วยเกียรติของกฤษดาว่าไม่ชนไม่คว่ำช่วงล่างดีช่วงล่างแน่น แล้วก่อนที่คุณลูกค้าจะจับจองเราสามารถให้คุณลูกค้า test drive ได้ก่อนด้วยดีไหม นะคะ ย้ำเลยไมล์30,000 โล ถ้าเป็นกระบะถือว่าไมล์น้อยนะ เพราะว่าเป็นกระบะที่ เขาจะใช้วิ่งปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยค่ะบางทีเขาซื้อไปเนี่ยเขาจะเอาไปใช้วิ่งในกิจการของเขากำลังจะเริ่มทำกิจการ แต่แกก็ดันไปซื้อป้ายแดงนะคะ พอทำกิจการไปเขาก็เหมือนเอ้ยไม่เอาดีกว่าเขาไม่ถนัด เขาก็เลยขายทิ้งเท่านั้นเองเป็นรถป้ายแดงมือเดียว นะคะ คอนโซลออปชันพวกนี้สามารถที่จะใช้ได้หมดนะคะ เห็นไหมเสียงเมนู audio เนี่ย มันไม่เหมือนพวกตัวอื่นยี่ห้ออื่นนะ เห็นไหมคะออปชันของเขาแอร์ปรับทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมด เนี่ยค่ะ ฟังเพลง USB AUX ทุกอย่างมีคอนโซลเกตทุกอย่างครบ แล้วข้างในมันใหม่จริงๆนะคะ เจ้าของเก่านี่เขาย้ำเลยว่าโหยเสียดายมาก เขาไปซื้อป้ายแดงมาเลยนะคะ ใครที่เอาไปใช้ต่อเขาเนี่ยค่ะ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอน เพราะเขาไม่เคยไปชน ไม่เคยบรรทุกหนักนะคะ ที่ไมล์30,000 โลไม่ถึงปีเนี่ยคือเขาบางทีเขาก็ขับแบบเขารู้ว่าเขาไม่ได้เอาไปบรรทุกอะไรเขาก็บางทีเขานั่งกันสองคนสามีภรรยาเขาก็มากรุงเทพบ้างไปต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองเพราะว่ามันเป็นรถที่ไปดีเซลและประหยัดน้ำมันกว่าตัวรุ่นอื่นเลย ลองไปเช็คได้เปิดใน Google ได้เลยนะคะ เพราะว่า Ford เป็นตัวเดียวนะคะ ที่ประหยัดน้ำมันมากเป็นดีเซลที่ประหยัดน้ำมันมากจริง ๆ และแรงกำลังเครื่องดีตัวนี้ 6 สปีดเรียบร้อยนี่นะคะ ขอทวนอีกรอบนึงสำหรับ Ford เครื่อง 2.2 ตัวนี้นะคะออปชั่นดีนะคะ ภายในเข้ามานั่งไม่เหมือนที่จะขับอยู่ใน ไม่คิดว่าจะเป็นกระบะเลยนะคะ ความสะดวกสบายของปุ่มเวลาคนขับเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายนะคะ สบายต่อคนขับเลยเนอะเวลาคนส่งของเนี่ยใครๆก็อยากสบายนะไม่ว่าจะเป็นปุ่มหรือว่าออปชั่นต่างๆมันทำให้เพลินแล้วก็อยากขับรถส่งของเนอะไม่ใช่ว่าขับไปแล้วเอ๊ะไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะที่อยากแนะนำคุณลูกค้านะคะ เพราะว่าคันนี้เอาไปนะคะคุ้มจริงๆค่ะซื้อถูกกว่าป้ายแดง ต้องเกือบ 300,000 นะคะ นะคะให้ดูรอบๆกว้างๆกันอีกทีหนึ่งเนอะเห็นไหมคะสวยไหมตากล้อง เอาไปใช้ไหมคะ <laughs> สำหรับคุณลูกค้าที่เพิ่งนะคะทดลองงานนะคะอยากหารถสักคันหนึ่งแต่ว่าไม่อยากไปซื้อป้ายแดงนะคะแนะนำคันนี้คุณได้สภาพทุกอย่างเป็นป้ายแดงหมดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราทดลองงานหรือว่าอะไรพวกนี้แนะนำให้เป็นมือสองมือสองหาสภาพป้ายแดงมีที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะแล้วคุณอย่ากังวลว่าตอนนี้ทดลองงาน จะซื้อไปเนี่ยแล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหมรถตัวนี้นะคะเราการันตีให้คุณลูกค้าอยู่แล้วว่ารถไม่มีชนไม่มีคว่ำนะคะแล้วกฤษดาเนี่ยเขาบริการหลังการขายค่อนข้างที่จะดีมะเหมี่ยวอยากจะแนะนำตัวนี้ให้คุณลูกค้าเลยเนอะแล้วลูกค้าที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะคุณสามารถที่จะโทรเข้ามาหามะเหมี่ยวปรึกษาในการจัดไฟแนนซ์ได้ไม่ว่าคุณจะเพิ่ง ทำงานได้2 เดือนนะคะคุณก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาได้หรือค้าขายของอยู่ในตลาดหรือว่าจะทำงานพวกแบบว่าขายของออนไลน์โทรเข้ามาปรึกษาได้เพราะว่าจัดได้แน่นอนถ้าคุณติดแบ็คลิสต์ติดบัตรเครดิตก็จัดได้แต่ขอคนค้ำแค่คนหนึ่งเท่านั้นหาคนค้ำเตรียมไว้นะคะเพราะตอนนี้บอกได้เลยว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ รถพวกนี้ค่ะบอกได้เลยรถพวกนี้เป็นรถที่ขายดีมากเพราะบางคนเนี่ยบริษัทงานกิจการปิดตัวลงนะคะพนักงานคนเขาก็เลยอยากหารถคันหนึ่งที่จะไปวิ่งส่งของ CP หรือว่าเคอรี่อะไรพวกนี้มันได้เงินเห็นเห็นเลยนะคะสำหรับกระบะหัวเดี่ยวรถพวกนี้เขาเลี้ยงตัวเขาเองเพราะฉะนั้นเวลามาเนี่ยจะขายดีมากแล้วฟอร์ดอะค่ะแจ้งเลยว่าโอ้โหโครงสร้างของเขาค่อนข้างดีอะก่อนจบไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะตัว พวกคานหน้ากันนิดนึง นะคะอยากโชว์ นี่ อยากโชว์เหลือเกินนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู นี่ <laughs> ตากล้องแอบหัวเราะนะคะ เขาจะมีของเขาจะมีโช้คเลยนะตัวนี้โช้คซ้ายขวาเห็นไหมคะแล้วจะแจ้งคุณลูกค้าก่อนว่ารถมันใหม่ขนาดนี้ไม่มีชนไม่มีความแน่นอนคุณดูจากไหนรู้ไหมนี่เลยจ้าถ้ารถไม่สวยนะคะมะเหมี่ยวจะไม่ให้คุณลูกค้าดูแน่นอน <laughs> เนี่ยนะเห็นไหมคะ รอยเม็ดรอยพวกนี้เขายังอยู่รถไม่เคยแกะเพราะว่าโดยปกติถ้ารถโดนแกะเนี่ยมันจะไขจะเป็นรอยนะคะดูง่ายๆเบื้องต้นจากตากล้องถ้าลูกค้าอยู่ทางบ้านนะคะคุณสามารถจะดูเบื้องต้นจากตรงนี้ได้เลยเนี่ยถ้ารถโดนชนคว่ำพวกนี้รอยพวกนี้ จะไม่มีอยู่นะคะอันนี้ยังมีอยู่และเราก็การันตีเห็นไหมรอยสีแต้มสีพวกนี้ค่ะคือรถใหม่จริงๆนะ นะคะย้ำอีกทีนึงสำหรับคันนี้ Ford Ranger นะคะเครื่อง 2.2 นะคะตัวดีเซลประหยัดน้ำมันมากๆนะคะราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้น สวยมากจริงๆนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยู่ลองเอาคันนี้ไปใช้รับรองไม่จุกจิกซ่อมง่ายนะคะไม่จุกจิกแน่นอนลองเอาไปใช้ดูแล้วช่วงล่างของเขาการบรรทุกหรือว่าอะไรพวกนี้เพราะกระบะหัวเดี่ยวอ่ะเขาเน้นว่าต้องบรรทุกให้แบบแน่นแล้วก็แข็งแรงแนะนำคันนี้เลยแข็งแรงมากจะบรรทุก2ตัน3ตันแล้วแต่คุณลูกค้าได้แน่นอนนะคะ นะคะณวันนี้นะคะอย่างที่มะเหมี่ยวเกริ่นไปอย่างช่วงตอนแรกนะคะที่เปิดไลฟ์สดมานะคะย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99 ขับฟรีอยู่ที่ 3 เดือน ขับฟรี 3 เดือนยังไงเหรอก็ซื้อรถวันนี้สมมุติออกรถวันนี้นะคะอย่างวันนี้วันที่ 3 เดือน 3 เป็นวันดีด้วยนะคะวันที่ 3 เดือน 3 ปี 64 นะคะอย่างคุณซื้อรถวันนี้ออกไปพอถึงสิ้นเดือนคุณไม่ต้องจ่ายอีกสิ้นเดือนก็ไม่ต้องจ่าย3 เดือนนะคะไม่ต้องจ่ายขับฟรีไปเลยนะคะถามว่าจริงเหรอในใจคุณลูกค้าต้องคิดว่าจริงเหรอ จริงค่ะ นะคะชั่วโมงนี้กฤษฎากู๊ดคาร์ช่วยคุณลูกค้านะคะจริงแน่นอนค่ะแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรใดๆซ่อนเร้นด้วยให้คุณขับฟรีไปเลย3 เดือนจริงๆนะคะเพราะฉะนั้น โทรเข้ามาหามะเหมี่ยวได้ 0838888181 นะคะและอย่าลืมนะคะซื้อรถวันนี้แจกทองด้วยนะคะ1 บาทในงวดที่ทองนี่แจกยังไงก็คือ2ตัวบนนะคะวันที่ 16 เดือน 3 ปี 64 เราจะมาลุ้นกันวันนั้นว่า2ตัวบนใครได้ไปนะคะเพราะอย่างเดือนที่แล้วลูกค้ามะเหมี่ยวก็ประมาณ15 เจ้า ก็คงรอลุ้นกันอยู่วันที่ 16 เดือน 3 เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ว่าจะได้ไหมนะคะแต่ลูกค้าบางคนก็น่ารักนะให้มะเหมี่ยวไปเลยถ้าออก <laughs> ก็ดีเหมือนกันเนาะ นะคะอย่างวันนี้นะคะขอย้ำอีกรอบนึงสำหรับตัวนี้ Ford Ranger เครื่อง 2.2 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ 379,000 บาทเท่านั้นขับฟรี 3 เดือนขับฟรี 3 เดือนนะคะย้ำเลยนะคะตอนนี้รีบมาเอาไปเลยนะคะแล้วรถ ปี 20 ค่ะ หาไม่เจอแน่นอนนะคะ ดูสิคะปี 20 ไมล์ 30,000 โลนะคะ ย้ำเลยไมล์ 30,000 โล และรถบ้านจริงๆนะคะ รถไม่มีชน warranty มีอยู่อ่ะนะคะ นั้นวันนี้นะคะมะเหมี่ยวขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ แล้วมาพบกันช่วงที่ 2 ของวันที่ 3 เดือน 3 นะคะ วันดีๆ ขนาดนี้นะคะ วันที่ 3 เดือน 3 รีบโอนจองกันวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 3 เดือน 3 ถ้าลูกค้าโอนจองนะคะ เราให้โอนจองแค่ 3,000 บาทเหมือนกันเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้เท่านั้น นะคะ เดี๋ยวเราพบกันช่วงที่ 2 บ่าย 2 ครึ่งนะคะในวันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ